สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราจะมาตัด วันนี้เราจะมาตัดต้นกุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่ายเรา ขึ้นยาวแล้วเนาะ เราให้ดูกุ้ยช่ายก่อนตัดนะคะนี่สวยๆ อันนี้เราจะตัดออกนะคะให้เขางอกใหม่เพราะว่าเริ่มสปริงแล้วเขาจะยาวนะคะพอดีเขาอยู่ใน greenhouse แล้ว เขาอยู่ใน greenhouse แล้วเขา จะล้มนะคะเพราะว่าสวยเกินเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงต้องเอาไปตากแดดนะคะ ถ้าไปตากแดดแล้วต้นเขาจะแกนๆแล้วเขาจะแข็งแรงต้นจะตั้งนะคะ อันนี้คือใน greenhouse จะสวยเร็วยืดเร็วแล้วต้นเขาก็จะอ่อนปวกเปียก มีสอง กระถางนะคะเราถ่ายกลับด้าน มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เรามาตัดกันเลยนะคะคลิปสั้นๆวันนี้นะคะ แล้วตัดแล้วใส่ถุงเนาะจะเอาไปให้เพื่อนเขา คนไหนเขากิน ตัดสั้นๆเลยเนาะ นี่ ยาวเนาะแต่ว่าเขาอ่อนมากเลย อ่อนมากเลยนะคะ ใส่ถุงซิปเลยเนาะ กุ้ยช่ายเรา กุ้ยช่ายเราสวยงาม โอ้ยลมแรงวันนี้อากาศนิดเดียวโอ้ยแดดออกนิดเดียว วันนี้อากาศไม่ดีเท่าเมื่อวานนะ แดดออกนิดเดียวแล้ว มันเป็นลม ได้ประมาณนี้เนาะ ตัดให้เขาขึ้นแล้วจะเอากระถางเขาไปไว้ข้างนอกกรีนเฮาส์นะคะเขาจะได้ ไม่อ่อนอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้นไม่ยืดเร็วพอต้นยืดเร็วแล้วต้นเขาจะนิ่มไม่แข็ง ไม่ตั้งนะคะเนี่ย เราไปตากแดดขึ้นช้าๆต้นจะได้แก่นๆตั้งๆหน่อย อันนี้เขายืดให้กับแดด ต้นก็จะเป็นแบบเนี้ย พอแดดมายืดที ให้ไปให้เอาไปให้เพื่อนทำผักกุยช่ายให้กินเนาะ ทำขนมผักกุยช่าย จะเอาออกไป อันนี้กระถางนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ กระถางนี้ไม่สวยเท่าไหร่ ทางนี้งอกช้า ทางนี้ยืดช้ากว่ากระถางนู้นเนาะ แล้วก็จะตัดออกเหมือนกันนะคะ ให้เขางอกใหม่ อยู่ในกรีนเฮาส์แล้วงอกเร็วเกินไป อยู่ข้างนอก จะงอกช้าเพราะว่า ปรับสภาพตามอากาศนะคะ นี่ ต้นนี้อ่อน ประมาณนี้นะคะ อ่อนมากเลย เห็นไม่ชัด อ่อนๆนะคะ อ่อน เดี๋ยวรูดซิปไว้ ให้เขาทำขนมกุยช่าย เราตัดเสร็จก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไปตากแดดไว้ข้างนอกเนาะไว้นอกกรีนเฮาส์ ให้เขางอกมาใหม่ ล็อตแรกรุ่นรุ่นแรกของปีนี้นะคะ กุยช่ายเรา รุ่นแรกของปีนี้ สวยงามนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เราเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ